ชอบเป๋นแกะดำที่ฝูงหงส์ขาว
มาเร็ว มาเร็ว ขึ้นรถ
ไอ้ละฟูนะ เอาหน้าหมู
เอ๊ะ ดีกว่าหมู ดีว่าเป๊ะก่อ เออ เอาจริงว่าดังว่ะ เออ เอาความดังหน่อย คือกุญแจรถถังแล้ว
คัง คัง ไม่มีตังค์
โอ้ เต้นลงถังขยะเลยอะ
ปีกาว กาวนี่มันนั่นแล้ว ปีนะ
นี่ นี่มาไปอ่ะ บอกอยู่บ้านจ้ะ
เบอร์
บ่ต้อง แต่ติดไว้เฉยๆ
เย็น มันไม่มีเนี่ยที่วาง
ก่อน ใจเย็นๆ คนไม่เคยชมหลานเลย
เอา
อุ้ย มันอ้วนอุ้ม แม่ก็บ่ได้อุ้ม มดก็บ่ได้อุ้ม ผอม แต่คนตุ้ยอี้อุ้ม แอวก็ให้อุ้ม
เลย แอวอุ้มเนี่ย บางทีใส่กี่ม้าใหม่เนี่ย อุ้ย มันก็อุ้ม
ถ้าอ้วนอะ เกิดไอ้อ้วน สวัสดีค่ะ ก่อน
แล้วมันจะอุ้มบอกกันหนู อันนี้ก็นึกแบบจุด
เร็ว เร็ว สวัสดีค่ะ จ้าก่อน เร็ว เร็ว ขับรถอยู่
แหละ อุ้ยน้อยว่ะ อุ้ยน้อยว่ะ ไอ้โกอยู่ลำปางเอง ให้มาถึง
อุ้ย เนี่ย
เจ้ามาหา
มาแล้วปี
ว่า อะไร เอ้ย นอนแล้ว
เดี๋ยวตั้งฟังคุยกันนะ
เราเอาไว้ซื้อที่
ซื้ออยากกินปีใหม่
น่าฮักจ้ะ เออ แต่นะ เหมือนลิงขนาดเลย
อาหารแม่อาหารแม่แม่เอา
ลิง
ดีนี่เดี๋ยวเกลือก่อนเกมพอนะ ต้องตีออกมา
จิ้มสอง
ตีออกมาเป็นนิ้วอะ
ไอ้ไหนเกิดใหม่เหรอ
แต่ตีนเป็นยัง
เน่านอนทุสี่
เราไปจิ้มเลยเราไปจิ้ม
ไปขึ้นบ้านแล้ว
แดงหน่อยแดงนี่เป็นหมาโคกอีกอย่างมันเป็นน้ำมันที่นึง
ถ้าสังเกตแอวแอวแอวไปอู้นะตามตัวเองนี่นี่เหมือนกันเลย เดี๋ยวเข้าแล้ว แต่แล้วตามที่
ตอนไปที่
ไม่นวดเหรอ นวดอยู่เออแอวไหน
มันไปเอามาต้มอุ้ยมันมา เอากิน ต้มด้วยมาม่าไอ้นะ
โอ้คนใต้ คนใต้มันจะแจ๋
ข้าก็มีแต่ว่าเหรอมันใส่มันซื้อ
มันเป็นแจ๋เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งมีปีก
เอารองเท้าเก็บรองเท้ามาเร็ว ใส่รองเท้า
ใส่เกลือนึงเอากับใหญ่ๆเออนั่นน่ะไว้เหรอ
ใส่รองเท้า
ชอบกินก็แบ่งไว้ว่าระหว่างระหว่างมันมา
อุ้ยใส่ช่องฟิตกับอุ้ย ใส่ช่องฟิตไว้อะ
เอาฮะ กินมาแล้ว
กลัวกินได้เหรออุ้ย
กินได้เหรอโค้งกัน
เดี๋ยวไปทอดคอเค็ม
เออแอบไปสักถุงมาเลย
ถุงอยู่ในซ่า
แต่มุจะกันตัวมันก็กินนี่นี่ ถ้าแนกเอ็มต้า
ที่ไปกา
แน่กะแม่มานะ
เนี่ย มี มันเป็นตัวอย่างงู
แต่หัวมีแต่หัวมันมี
มีตัวไหมอย่างเงี้ย
มา มาเลย มาวันที่6อีกอ่ะ
ใส่เออ ใส่รองเท้า
เนี่ยดู กินเลย
เย็นเนี่ยสาดกินแปลกๆเนาะ กี่วันแล้วอุ้ย
หลายวันก่อนมันลงมาอุ้ยเอาไปทำมาเนี่ยไปเอาอะเชิญแอวแอวหนีเมื่อบ้านเนี่ย
มา
หมดก่อนไปมาไปอุ้ยคนเดียวหมดไปมันมาละไปปักปักปักมามา ของลุงเนี่ยนะ
วันนั้นนี่เขาไม่ได้ไปเนาะไประหว่างอ่ะหมดเลย
นี่ไปพูด ไปกิโลเช้ากันอ่ะ
เออมาไก่อุ้ยนี่มีอ่ะหลังบ้านเรา
นี่มันเดินน้ำขึ้นน้ำลงน้ำอุ้ยมันแข็งแรง
มาห้ามเราไป
เกาะตัวเองเกาะหลังเกาะ
ที่ตัวสองตัว
ปักว่านี่นี่ลัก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 
หอมล่าหอมล่าหอมล่ากินแล้วนะ
เอาอย่างมันเต้า
แอลไปเอาจอนมาตักน้อง เอาปากไงก็ได้
ปากขาวไหนอ่ะที่ซ่าเนี่ยถ้าจัน
ใส่รองเท้าใส่รองเท้า
โอ้เอวร่นเฟือนเฟือนหมดแน่
ยุกยุกยุก
เมืองเขาเลยนี่เองนะ
ตัวกูเหมือนกัน
ทั้งหมดนั่นแหละ เดินเฮือนี่ ครับสวัสดีครับ ผมอะไม่มีจะให้ย้อมละ ย้อมได้เยอะ
ไปกันยังหมดอะ พี่อยากได้เลยกันยังหมดอะ
หมดที่ของพี่อะ
เอาลูกมาไหน
เดี๋ยว กอดอาเมิดไว้ อาเมิด ไป ไป อาเมิดเที่ยว อาเมิดเที่ยว
เอามานั่งดีๆ ก่ะ เนี่ย อัน
เที่ยว
ไปเที่ยว เที่ยว
เอาละ เอาละ เอาละ
มันแต่
ถ่ายที่
แก่แล้ว
นะ
แก่อายุ ลูกกัน
ลูกกัน
ลูกกันแล้ว
ได้ตัดหนวดตัดเครานะ ข้างโกนมานะ ตะไคร้เล็มเล็มเล็ม แล้วยาวมันเป็นยาวนะ ออกมาเป็นเท่
มีแขกก็